สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคัรั
บ
ับเบงคาราบา
บ
เอ๊ะภาษาอะไรวะ
อ๋อว่าผมมาจากย่ากู้พูด
โอ้
เขาอยากกลัว
งี้แหละ
โอ้ยหิวกุ้งพอดีเลยขอสักตัว
โอ้โหเมืองย่ากู้
อ๋อ
อยากกู
โอ้
ก็วันนี้พบกับพวกเราทีมงานดักแด้เชิญยิ้มนะครับมาที่วัดละมุอุทัย
โห วันละมุ
รู้ไทย
ก็มาผมก็มาหางาน
หางานเนี่ย
นะ
มาหางานหรือมาหาของกี
มาหาของกินด้วย
มาหาของกี
คนนี้เลย
ปลาร้าหล่น โอ้โหสุดยอด
ใส่ปลาดุก
ปลาดุก
ปลา
โอ้โหลาบลิ้นเลยเอ้ยโชว์
โอ้โห
โอ
หน่อย้
ย
ลาบปาก
เห็นลิ้นแล้วโอ้โห
แล้วเราไม่ได้มาแค่นั้นเรามาไหว้หลวงพ่อด้วย
พ่อด้วย
มาไหว้หลวงพ่อหลวงพ่ออะไรครับหลวงพ่ออะไรนะ
มาขอพรหลวงพ่อ หลวงพ่อหนึ่ง
หลวงพ่อหนึ่งหลวงพ่อหนึ่ง
ครับพระอาจารย์หนึ่งก็
หลวงพ่อหนึ่ง
แล้วพวกเราคุยกันในมีสาระยังไง
ดูนู่น
อันแน่สาระมาพอดี
มายังไงหัวหน้า
สวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับ
หัวหน้าสวัสดีครับเบคาราบะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้โฆษณาขายพยันนะแต่เขามีผืนเดียวเจ้าภาพให้มา
จะปล่อย1,500ใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ใช่กุมารไอ้ไม่ใช่ไอ้ไข่นะ
อันนี้คือผ้าอะไร
ไอ้ไข่ตอนนี้ตัวใครตัวมันนะ
ผมว่าปล่อยดี
ไม่เกี่ยว
อันนี้เป็นผ้ายันโชคดี
อ๋อ
พายุโชคดี
เป็นผ้ายันโชคดียังไม่บอกที่ไหน ถ้าเราโชคดีเราจะบอกต่อไปเขาให้มา
อ๋อจะเฮจะเฮจะรัว
ตอนนี้ยังไม่บอก
จะรวย
จะ
จะรวย
รวย
รวย
จะรัวไงก็จะรัวไง
ใกล้ๆหน่อยจะดูไว้ โชคดีแต่แม่ค้าบอกเขาโชคดีมาแล้วล่ะแม่ค้าโชคดีมาแล้ว โอเคอันนี้ วันนี้เราก็มางานที่นี่แล้วกัน
ครับ
มางานมาหางาน มาเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะ
นมัสการหลวงพ่อกัน
โอเคอันนี้
ครับมหาสาระด้วย
หาสาระเดี๋ยวจะเข้าไปในงานอยู่ไหน
ครับ
อันนี้คุณจิ้มโรคเขียว
ครับ
ครับหมอรูหมอรู
นี่ หมอลูกไปดูเขาได้อันนี้จ้อยโรคจิต โรคจิตชอบดูแม่ยายอาบน้ำแมว
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเด็กแกเหี่ยวเหี่ยว
อันนี้คอมตี 10
ฮะ
ตี 2
ตี 2แล้ว
ตี 2ก็ตื่นไปกาบอล
ไม่ใช่ อาบน้ำนอนไม่ใช่แหมกา
การกาบอลต้องมีคาถา
คาถาครับ
อาเฮียหลี
อาหลีเฮีย
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาหลีเฮีย
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาละเลีย
เฮ้ย
นิดเดียวจะเลียแล้วอ่ะ
ก็เห็นเขาแชร์กันอะไรกันเราก็อยากจะทำไว้เล่นๆ
ครับ
ไม่ได้หวังไลค์กดไลค์กดแชร์อะไรจะเกินไปถ้ากดก็ขอบคุณแชร์ก็ขอบใจ
ครับ
สนุกสนานก็ดักแด้ให้รู้ว่าพวกเรายังมีชีวิตกันอยู่ผมว่ากาจะอยู่สัก300 ปี
โอ
300 ปีมาน้อป่ะหรือเปล่านะว่ามาน้อป่ะนะ
้
เอา
พวกเราทำให้มันสนุกสนาน
สนุกสนานเพราะว่าจะเขียนว่าดักแด้เชิญยิ้มเฮฮาปาร์ตี้อะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับคลายเครียดกัน
ก็ดูไปปล่อยกันไปเรื่อยๆอย่าได้รำคาญสนุกสนานกันแล้วกันไม่มีอะไรดักแด้เชิญยิ้ม
อย่าเพิ่งรำคาญเลยเพราะพวกเรามีสาระเพราะวันนี้พวกเรามาอยู่ใกล้ๆต้นสาระไง
ใช่ฮะ ต้นสาระ
สาระเตโต้เลยเนี่ยสาระ
อันนี้ ดึงก่อน
เดี๋ยวต้นสาระเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
เตโต้เลย
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวค่อยไป คือไม่ใช่แล้วหรอก อย่าหาว่าไม่มีสาระเพราะว่าเมียลูกที่บ้านก็ด่าไม่มีสาระ
ด้วย
นี่เอาตากล้องมานี่เดี๋ยวดูต้นสาระมา
นี่ยืนยันว่าเรามีสาระอยู่ข้างๆเราเนี่ย
หลวงพ่อนั่งด้วย
นี่ต้นสาระส งามมากโอ้โหเขาปลูกไว้ที่วัดนะดังมา
โดด้วย
โอเคมาเจ้ามาเข้ามา
โดลูกโด
เออลูกโดอย่าขึ้นไปบนนู้น
อุ้ย
นี่พระป่าเลไล มีพระศรีวลีนาชาลีตินาชาลีติ อ่ะขอให้ท่านที่ชมรายการกดไลค์กดแชร์ นะแล้วดูเฉยๆก็ไม่เป็นไรก็มีความสุขความเจริญจากดักแด้เชิญยิ้มให้ความสุขท่านผู้ชมนะฮะมันเป็นงานที่ผมชอบ
ครับผม
แล้วทำมาตั้ง30 ปีตั้งสมัยคาเฟ่ยังเล็กๆอยู่
ใช่
คาเฟ่หมดเราก็อยู่ได้นะช่วงนี้ตอนนี้เริ่มขาโควิดมีแล้ว
อ่ะ
แล้วโควิดกลับไปแล้ว
แล้วจะหมดไปแล้ว
เออมันจะหมด
บางท่านอาจจะลืมไปแล้วเช่นวิลล่าคาเฟ่ดาราคาเฟ่พระรามเก้าคาเฟ่วิสุทธิกษัตริย์อะไรพวกนี้
เออใช่
ทนครับผม
แต่ไม่เป็นไรไม่เดือดร้อนเพราะงานนอกยังมีอยู่ อันนี้เราก็เพิ่งตื่นตัวพอดีอย่างวันนี้ก็ยังมีรอบบ่ายรอบค่ำหน่อย
อ่า
ขาดน้ำจิ้ม งานบนงานบทงานสวดงานศพไปทุกงาน
ไม่ไปงานเดียว
งานไม่ได้ตังค์ อยากให้ท่านมีความสุขครับเฮฮาปาร์ตี้จากทีมงานดักแด้เชิญยิ้มโอเคร่ำรวยร่ำรวยนะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณฝรั่งมิสเตอร์ซอฟเลย